สวัสดีครับ อ่า วันนี้มาดูพระปิดตาเงินล้านนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนะ อันนี้งานพี่ป้อมสกลการันตีนะครับ อันนี้ผมจองไอ้นี่มาครับ เป็นพระชุดกรรมการนะ โค้ดกรรมการ เนื้อพิเศษรับพระสามองค์ เป็นสามกษัตริย์นะครับ อ่า ในใบรายการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะ ลุ้นนำเลิกตะกรุดทองคำห้าดอก หลัง เก้าสิบเก้า องค์นะ อ่า ลุ้นตะกรุดทองคำคู่หลัง เก้าสิบเก้า องค์นะ มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ข้างในจะเป็นอะไร มาลุ้นกันเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นซีนเดิมๆครับ แต่อันนี้มันฉีกนิดนึงนะ ซีนเดิมๆครับ มาลุ้นกันครับ จะเป็นอะไรนะ แกะดูกันไปเลยพี่ จองไว้นานแล้วครับนะ จองไว้นานแล้วครับ เป็นกล่อง กล่องแบบนี้ครับ กล่องกำมะหยี่นะ สีแดงสวยๆพี่ มาลุ้นกันนะครับ ผมก็เพิ่งแกะเนี่ยครับ เมื่อกี้หมุนแล้วก็พระช็อก นี่ลุ้นกัน โอ้โห สวยเหมือนกันครับ สวยมากๆพี่ เป็นชุดกรรมการครับ มีเนื้อเหลือง เนื้อขาว เนื้อดำครับ เหลืองขาวดำครับ เหลืองขาว เหลืองขาวดำครับ เนื้อหอมมากๆเลยนะพี่ เนื้อหอมมากๆเลยพี่ ดูซองนะครับ อ่า ฝั่งพลอยเสกครับ นี่ตะกรุดทองคำ ตะกรุดทองแดง ตะกรุดเงินครับ ตะกรุดเงินแท้ครับ นิ้วเต็มสิบนิ้วเลยครับพี่ ลายเสือครับ ลายเสือครับ สร้างยากนะครับ ลายเสือแบบนี้ครับ มาดูครับ จะได้ชุดอะไรครับ ดูนำเลขนัมเบอร์ครับ หนึ่งร้อยปีหลวงพ่อพัด เลขแปดสามห้าครับ แปดสามห้า ชุดกรรมการนะ กกนะ กรรมการ ฮะ ยันตีนะ สิงเหนะ สวยๆครับนะ ว่าจะพาเขาหน้ามากเลยพี่ พาหน้าหน้าพี่ เป็นชุดกรรมการสาม มาดูเนื้อเรื่องครับ มาดูเนื้อเรื่องนะครับ นี่สวยมากๆครับ ใครจะเอานะ องค์ละสามร้อยนะ ติดต่อ inbox ได้เลยนะครับ องค์ละสามร้อยนะ ชุดกรรมการเงินล้านครับ ผมเอาองค์ละสามร้อยครับ รวมค่าจัดส่งนะครับ ถ้ายังไม่ไปซะก่อนนะ อ่า ติดต่ออิน inbox ทางไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงไลน์ไว้ให้นะครับ แยกนะ องค์ละสามร้อยอันนี้ number number ไม่เหมือนกันครับ อันนี้ number ไม่เหมือนกันครับ number หนึ่งสี่หกเจ็ดครับหนึ่งสี่หกเจ็ดนะครับหนึ่งสี่หกเจ็ดนะ นี่เนื้อเหลืองครับ ตะกรุดทองคำสามกษัตริย์ ทองแดงแล้วก็เงินนะครับ มาดูครับ องค์สุดท้ายเนื้อใบลาน ลายเสือนิยม นิ้วเต็มสิบนิ้วเลย นี่ตะกรุดทองคำแท้ บริสุทธิ์ ทองแดง เงิน ม้าสะดือ ขอบเหรียญนานา ขอบองค์พระปิตานานา number แปดศูนย์หนึ่งโอ้โห องค์นี้สวยนะนะ องค์ละสามร้อยพี่นะ ติดต่อมาก่อนนะเพื่อเต็ม เพื่อมีคนปิดไปแล้ว ขอบคุณมากครับ อย่าลงไลน์นะครับ